เกาะหนึ่งนี่ เกาะหนึ่งนี่
เด้อ เด้อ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  <laughs> เพื่อนสมบัติมาเลย <laughs> ผู้อ้ายสมบัติเพิ่นก็มาเนาะมื้อนี้
โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวถาวร <laughs> บ้านเฮาเนาะพ่อแม่บ่าวถาบ้านเฮาเนาะโอ้ยลืมเลยเนาะบ่ได้อยู่ช่องตัวเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้มาในช่อง บ่าวถาเพิ่นสบายดีเด้อบ่าวถา
โดยสำบายดีโดย
โดย
ก็มาเป็นที่ครั้งแรกเนาะสาวมุกเนาะ
มาครั้งแรกบ่
โดย
เป็นจังไดไกลบ่
ก็บ่ไกลปานใด
โดย อ่ะเดี๋ยวมาทักทายสบายดีทางนี้กันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้อทางนี้เด้อ <laughs> โดย
สบายดี
จะมาทาง
โดย
ตกใจเด้คือว่าปิ้นไปเว้าทางนั้นบัดนี้มาสบายดีทางนี้ก็เลยหันหน้าหันดัง
ใดน่ะ เอาสายจวดเนาะ
โดยโดย
โดย
เคยมาอยู่บ่บ้านซอกวาง
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรก
ได้ยินแต่ชื่อเนาะ
คือกัน
แม่น
โดย
ทางที่บ้านซอกวางนี่เป็นบ้านเกิดของแม่เฒ่าข้อยเดะ
โอ
โอ้
แต่ข้
้
นี่
อยยังบ่เคยมา
อันนี้บ่
โดย
แม่น
อ้อ
เป็นบ้านเกิดของเพิ่นเลยผู้นี้
อ๋อ
โดย อ๋อ
ข้อยก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อนี่เป็นครั้งแรกเลยมา
โดย เป็นครั้งแรก
ยังบ่รู้จักเลยว่าเรือนญาติพี่น้องเจ้าของอยู่ไส
บ่ฮู้จักอีก
บ่
โอ้
โดยโดย
บ่เคยมาเดะซะ
ตาย <laughs> เป็นครั้งแรกเนาะ
ก็รู้อยู่ว่าเป็นบ้านญาติพี่น้องแต่เราบ่มีโอกาสสิได้มา
โดยโดย
โดย คือว่าแหละเฮาก็ซุมื้อนี้ก็คันแบบเฮาบ่ได้อันนั้นแน่ก็บ่ค่อยได้ไปมาหาแวกันเนาะ
แม่นแม่นมันก็บ่ใกล้ปานใดนะเราก็เพื่อสิไปสิมา
โดย โดยไกลอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ถ้าว่าบ่มีโอกาสหรือว่าได้มามื้อนี้ก็อาจสิบ่ได้รู้บ่ได้เห็นซ้ำมื้อ
ไกลเติบบ่สมมุ แม่น
โดย
นี้ก็ถือว่าบุญฮอดยอดเกี้ยวสมุกเอ้ย
โดยโดย
ได้มาบ้านซอกวางเนาะ
โดย
เป็นครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ย
ได้ยินแต่ชื่อเนาะสมมุติหรือว่า
โดย
แม่น
ชื่อบ้านอันนี้ก็ ซอกวางนี่ก็โอ้มีชื่อเสียงเติบได้เนาะสาวบุญ
เพลงอันนั้นเด้
ฮะ
บ่าวอิหยังซอกวางของ แม่นบ่
แม่นบ่แม่นบ่อันสะ
แม่นบ้านซอกนี่บ่
บ่ซอกวางต่างหากบ้านซอกต่างหาก
โอ
คิดว่าซ้อกกอกยาใหญ่นะ
บ้านซอกกอกยาใหญ่นั่นต่างหาก
ก็ข้อยคิด
คิดว่า
อันนี้เป็นบ้านซอกวาง
ว่า เพลงอะนะสาวอันสาวบุญ สาววันซอกของยายใหญ่หั้นนะ
ฮะ
เอ้า
โอ้เนาะเฮาบ่
เด้อ
<laughs> โดยโดย
ฮู้เนาะสมมุติเนาะเห็นแต่เพิ่นเว้าใน
เด้อ
เออ
โทรทัศน์นะ
โดยเอา
ได้ยิน
อ๋อบ่อันนี้มันซอกว
โอ
โดยเอา
โดยโดย
ระวังเด้อสาวบุญเอ้ยฉัน
ว่าโอ
อย่าไปล้งว่าวเด้อ
เฮาก็บ่จักเด้แต่สมุก
โดยพอดีว่าว
ย้านเพิ่น
บ้านซอกกอกยาใหญ่เพิ่นให้บ่
บ่ฮู้คือกันเพราะว่าอันนี้มันเป็นบ้านซอกวาง
สัญลักษณ์มันเด้เนาะโดย
สัญลักษณ์ของเพิ่นเด้
โดย
โอ้
แต่ว่าบ้านซอกต่างหากอันนี้เป็นบ้านซอกวาง
โดย แต่นี่เป็นซอกว่างเนาะอันนี้เนาะ
โดยโดย
แม่นเป็นซอกวาง
โดย จะไปชมวิวเบิ่งนะบ่ทางนั้นน่ะ
ยังบ่ทันได้ไปสมุกเพราะว่าหาก็มาฮอด
ยังบ่ โอ้ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวแพนกล้องมาทางนี้ก่อนเนาะ โธ่
หึ
สมมุติ ทางไหนอันแจกข้าวจีนะ
เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นโรงทานอันนี้ค่ะเพิ่นแจกข้าวจี้แล้วก็กับน้ำก่อนเนาะตอนเช้า
โรงทานแม่นยัน ของแบบชาวบ้านเพิ่นเนาะ
โดย
ไปบ่เจ้าบ่อยากบ่ข้าวจี
เออ <laughs> ข้อยยังอิ่มอยู่จะสิเอาบ่ <laughs> โดย เติมมาข้อยยังบ่ได้เฮ็ดหยังสิเอาข้าวจี้เพิ่นมากินแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ สำบายดีได้อเด้อโดยสำบายดี
พากันมาเสร็จนี่แล้ว
มาฮอดแต่รถนะบ่อ้าย
มาเส้นทางดงยางก็บ่ได้ไกลปานใด
โอ้ มาเส้นทางนี้ได้บ่น่ะ
มาเส้นทางตรงเลย
โอ
เพราะว่าขึ้น้มาลัดมาทางบ้านยางสูงเลย
โอ้โดยโดย
ยางสูงก็ตรงออกมาเลย
อืม
เดี๋ยวมาทักทายสบายดีทางนี้กันก่อนเนาะ
บ่ถ้าคิดว่าอ้ายมาได้งูมาได้ทางนี้เลยน่ะทางชิโนนี่เนาะ บ่แม่นเนาะ โดย
ลัดมาทาง
อ๋อโดยโดย
บ้านดงลัดออกมาทางบ้านธาตุแล้วที่ดงยาง
อ๋อโดย
บ้าน
บ้านสายบุญนี่มีแต่อ้ายสองคนนี่บ่มานี่ โอ้โดยโดยโดย โอเคซะอ้ายมีสิได้ไปซอยทางเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่าวแสงทองก็ เกี่ยวข้าวนาบ่าวลี
โอ้
กับน้าแล้วก็มีแต่พวกอ้ายเอื้อยไป
โอ้โดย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 
แต่ว่าไปกับอันคันที่ว่าทีมงานนักมวยนะ
โอ้โดยโดยอ๋อ โดยโดย
กันว่าแล้วก็
บ่ท่าก็ไป
บ่ท้าก็สิฮู้ดีดอกว่าคันว่าทีมงานนักมวย
ผู้ แม่ บ่ท่าไปหาน้องเพิ่นเทื่อหนึ่งเนาะ ได้ไปเทื่อหนึ่งตอนบุญช่วงเฮือนั่นแหละ โดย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  โอเคเนาะบ่ท่าก็สิไปคนซอยเพิ่นก่อนเนาะ
เพิ่นเอา ມັນຈະໄດ້ຢູ່ໂຊນດຽວກັນ. ເພາະວ່າຖ້າແຈກພ້ອມກັນນີ້ ໂຕະເຮົານີ້ບໍ່ພໍ.
ໂຕະໜ້ອຍໂພດເນາະ. ໂດຍ ຂອງຫຼາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພີ່ມາໄວ້ພີ່ ໄວ້ບໍ່ປີ. ໂອ້ຍ ສະບາຍດີເດີທຸກຄົນເດີ.
ໂດຍ.
ນ້ອງວ່າຊ່ວຍແຈກເຄື່ອງ.
ໂດຍ.
ນຳກັນມື້ນີ້. ມາເລີຍເດີ ບໍ່ເບິດເດີບັດນີ້. ຕັ້ງດີເດີ ເປເອີຍ ບັກເປນີ້.
ລຽນນີ້ເລີຍເນາະ. ວາງນີ້ເລີຍບໍ່? ຖືວ່າມາຮ່ວມຊ່ອຍກັນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງສາວໂມກໍໃຫ້ບ່າວຖາເພິ່ນໄປຂົນເນາະ ຈັບກ້ອງໃຫ້ເພິ່ນ. ຖືວ່າຂອງກໍຫຼາກຫຼາຍ ຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິດແລ້ວບໍ່ບ່າວຖາ?
ຍັງຢູ່ສອງ ຍັງຫຼາຍຢູ່.
ຖືວ່າຫຼາຍເຕີບໄດ້ນ້ຳນີ້ເນາະ. ເນາະ ເອື້ອຍເກສາສູ້ໆ. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳກ້ອນມາແລ້ວ ຍໍໄດ້ບໍ່ບາດນີ້? ເສັດ.
ຖອກໃສ່ຖັງມາທະ ຕູດມາກ່ອນ ຖັງນະ ຕູດມາກ່ອນ. ເອົານ້ຳອອກມາກ່ອນ.
ເອົາມາຕັ້ງຫ້ອງນີ້
ເອົາໃສ່ຫັ້ນເລີຍ ມັນໜັກເດ້.
ຍໍມາເລີຍບໍ່ພາ.
ຍົກຜູ້ດຽວໄດ້ບໍ່ເຈົ້າ?
ແຂກຄົນໃນງານກໍຖືວ່າຫຼາຍຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງພຸ້ນເນາະ.
ວ່ານັ່ງພໍ່ມາຊ່ອຍບໍ່?
ໄດ້ບໍ່ ໄດ້ບໍ່? ມາ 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 ອ້າຍສົມບັດມາໄວ ແລ່ນ ແລ່ນ ແລ່ນ. ລະວັງເດີ ລະວັງເດີ. ອຶບ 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 ອຶບ.
ເສົາກາງພຸ້ນບໍ່?
ເອົາວ່າໄງວະ?
ເສົານະ ເສົານະ ພໍດີເລີຍບໍ່? ມັນຊິເຈົ້າຂອງເຮົາແຈກຂະໜົມເນາະ.
ໝູນທາງນັ້ນປາມັນ
ດຽວຊິວ່າຄົນມາເອົາໃຊ້
ວ່າມາແຈກມັນຄືເປີດບໍ່ໄດ້.
ວ່າຢາກເອມພຸ້ນນະເນາະ.
ເອົາ
ໂຕ
ເອົານ້ຳກ້ອນລົງມານີ້.
ໂອ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ໃຫ້ອັນວ່ານ້ອງລົດ ອັນວ່ານ້ອງເນາະ ມັນຈະໄດ້ໃສ່ຫຼາຍ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂອ້ ຄັນນັ້ນຫາໄດ້ຫຼາຍເພິ່ນງ່າຍ.
ຍັງເຫຼືອຫຼາຍຢູ່ເດ້.
ໂດຍ.
ມາບໍ່ໝົດ. ເອົາແກະອັນວ່ານ້ຳໃສ່ນ້ຳພ້ອມ ມັນຈັ່ງເຢັນ.
ແກະນ້ຳໃສ່ນ້ຳ
ແກະນ້ຳໃສ່ກ່ອນ.
ບໍ່ທັນແກະນ້ຳໃສ່ໄດ້ເດີ.
ແກະນົມໃສ່ກ່ອນ.
ແກະນ້ຳໃສ່ ເອົາລວມເລີຍ ນ້ຳນົມ. ແກະນ້ຳໃສ່ກ່ອນແລ້ວກໍເອົາ
ໃສ່ລົງໄປເຄິ່ງໜຶ່ງແລ້ວກໍແກະນ້ຳໃສ່.
ນ້ຳກ້ອນຍັງຢູ່ນະ ຍັງ
ໄປຖົມດີໂດ.
ນ້ຳກ້ອນນ້ຳຫ້າງຍັງຢູ່.
ໂອ້ ຈ່າຍໄວ້ແລ້ວບໍ່? ຈ່າຍໄວ້ແລ້ວບໍ່ເງິນນະ?
ເລີ່ມກຽມໄວ້ບໍ່?
ໂອ້
ມັນໄດ້ຕົກ ເພາະວ່າເກັບມືກ້ອງ
อืม
เเข้าไปโต๊ะนั่นบ่
ให้เพิ่นย่างมาพี่ได้ออกพี่ได้มัน
เอาน้ำเลย แบบเอาเข่าไปพุ่น
เปิดไว้เลยนะ เปิดไว้เลย
เอาเข่าไปโต๊ะพุ่นเพิ่นว่า เดี๋ยวเอาขนมไว้โต๊ะนี่เพิ่นว่า เอาเข่าไป แล้วก็เอาเข่าแล้วเอาขนมเอาน้ำไปเลยเพิ่นว่า
ดຽວจัด แป๊บนึงเด้อ
ໃຈເຢັນເດີ ໃຈເຢັນນະ.
ຈັດແປັບໜຶ່ງແລ້ວກໍດຽວປະກາດມາເອົາ.
ໂອ້ຍ ຂາຍໂລດບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ງານກ່ອນ.
ເພິ່ນຢາກຊື້ເນາະ ເພິ່ນນະ.
ເພິ່ນໃຈຮ້ອນເນາະ.
ຂາຍດີຂະໜາດເນາະ.
ຂາຍດີ ຂາຍດີເດີ.
ອີ່ມບຸນອີ່ມໃຈ ມື້ນີ້ດີໃຈຫຼາຍທີ່ໄດ້ມາແຈກ.
ເກາະໜຶ່ງນີ້ ເກາະໜຶ່ງນີ້.
ເດ້ເດີ ເດ້ເດີ <laughs> ສະໝັດມາເລີຍ. ອ້າຍສົມບັດເພິ່ນກໍມາເນາະມື້ນີ້.
ບໍ່ມີ ບໍ່ໄດ້ມາເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຍັງບໍ່ມີ ຍັງບໍ່. ໂອ້ ຮ້ອນ
ຮ້ອນອ້າວເນາະ.
ດຽວຈັກຊິເປັນແນວໃດເນາະ.
ລະບົນກັນແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ຕໍ່ແຖວກັນເລີຍເນາະ. ເອັດ
ທີມງານເດີ ໃຈເຢັນໆ ໄດ້ທຸກຄົນຢູ່ດອກ.
ລູກນ້ອຍ ເດັກນ້ອຍໄປເລີຍ.
ບໍ່ຮູ້ວ່າທີມງານເຮົາຊິໄຫວຢູ່ບໍ່ເນາະ.
ໂອ້ຍ ຂາຍລັບຂາຍດີເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວກໍບອກຄົນນັ້ນເລີຍ ຕໍ່ແຖວ
ຕໍ່ແຖວກັນເລີຍ.
ຈົກ ຈົກ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ງານນີ້ບອກວ່າເປັນລົມແນ່. ແບບດຽວກັບ
ເປັນລົມບໍ່?
ແບບດຽວກັບແຂກຢູ່ບ້ານເຮົາເນາະ ແບບດຽວກັນ ແຂກບ້ານເຮົາ ແຂກຢູ່ບ້ານໂຄກນະ ແບບດຽວກັນເລີຍ. ອ້າວ ຍັງຫຼັງເຂົ້າມາ ຫຼັງເຂົ້າມາ ບໍ່ໄດ້ ພັກລົງລາແລ້ວ. ຊາບລາບເລີຍ.
ທັນໄດ້ປະກາດ ເພິ່ນມາລໍຄິວ
ມາລໍຄິວ ລໍຄິວ.
ເອີຍ ໂຈກ່ອນເນາະ
ໂຈກ່ອນ ໂຈກ່ອນ.
ຄົນກໍສະລະມຸນກັນແດ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຄົນຫຼາຍພໍສົມຄວນ ຖືວ່າມາລຽນແຖວບໍ່ ພໍ່ໃຫຍ່ສົມບັດ ເພິ່ນມາຕຽມໄວ້ບໍ່?
ບໍ່ ເຮັດແບບບໍ່ຄືບຸນນັ້ນ ບຸນຫວ່າງເດືອນ 3 ມານະ ແລ້ວມັດເຊືອກໃສ່ ແລ້ວກໍອອກພຸ້ນອອກພີ້ຫັ້ນນະ.
ອໍ ເຮັດເປັນແຖວເປັນແຖວໄປເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ມັນຍັງເຮັດບໍ່ໄດ້ດອກ.
ໂດຍ ໂດຍ ເພາະວ່າເລັກນ້ອຍເນາະ ກະເພິ່ນທັນໄດ້ປະກາດເນາະ.
ມັນບໍ່ແມ່ນບ້ານເຮົາເນາະ.
ໂດຍ
ແຈກໄດ້ທາງໃດແຈກໄປເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ຄົນກໍຫຼາຍພໍສົມຄວນເນາະ ຄົນກຳລັງມາເນາະ.
ມີໃນຈັກຄົນໃໝ່ຄົນເກົ່າ ມັນຈະວ່າເຮົາຄື ມະນາວຢ້ານໄດ້ວຽນເຂົ້າມາອີກຮອບ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເສື້ອຟາງ.
ເອົາເຊືອກເນາະ ເພິ່ນຊິເອົາເຊືອກ ເພິ່ນຊິນິ່ງໄວ້ເນາະ ເຊືອກ. ອ້າວເນາະ ເພາະວ່າແດດກຳລັງແຮງດຽວນີ້ ຄົນກໍກຳລັງມາ. ໂອ້ ລົດຕຸກໆມາ ປາດ ເຕັມລົດ ນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນບໍ່ເນາະນະ ເພິ່ນກໍເອົາມາແຈກເນາະ. ເພິ່ນຍັງໄປຫາເຊືອກຟາງຢູ່ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນຊິຈັດເປັນແຖວເປັນແຖວເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ.
ເຊືອກຟາງເຮົາມາກັດ
ກະທຳເດັກນ້ອຍເພິ່ນເຂົາເຫັນຂະໜົມເນາະ. ໄມ້ເນາະ. ຊຶ່ງງົວຢູ່ນາບໍ່?
ສົງໄສໂຕນີ້ມັນໜາ
ເນາະ. ໂອ້ ຜູ້ລຽນແຖວໄວ້ນະເນາະ.
ດຶງດູດຄົນຫຼາຍນະ ຕອນນີ້ມັນອາຫານກັບເຂົ້າອະລ່ອຍນະ.
ໂດຍ ໂດຍ. ງວຍຫຍັງສາວນວນ ເພິ່ນເຫັນຂະໜົມ.
ແມ່ນ.
ເດັກນ້ອຍກັບຂະໜົມເນາະ. ແມ່ນໆ ເດັກນ້ອຍກັບຂະໜົມ ຂອງທຳມະດາເນາະ. ແມ່ນ. ໂດຍ ໂດຍ. ແມ່ນ. ອ້າວ ສາວມຸກເຈົ້າຄືສັ່ນກ່ອນນະບໍ່ ສາວມຸກນະ?
ເອົາ ຂ້ອຍຢ້ານເປັນລົມແລ້ວ ພາເຈົ້າເບິ່ງແດ່ສະພາບ.
ໂອ້
ຂ້ອຍກໍເລີຍກິນກ່ອນ ຂ້ອຍຢ້ານເປັນລົມ. ໃຄແນ່ ກິນອີ່ມແລ້ວຍັງວ່ານັ້ນໃຄຢູ່ເດ້ເນາະ.
ບໍ່
ກິນອີ່ມແລ້ວຈັ່ງພ້ອມສູ້ລົບບາດນີ້ນະ.
ບໍ່
ມາເດີ
ໂດຍ ໂດຍ.
ຕໍ່ແຖວເລີຍເດີ ຕໍ່ແຖວເລີຍເນາະ. ໂອເຄ ທາງບ່າວຖາກໍຊິໄດ້ຂໍໂຕຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເດີ. ທາງບ່າວຖາບໍ່ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ທ້າຍນີ້ບ່າວຖາກໍຊິໄດ້ກາບຄຳລາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.